สวัสดีค่ะ หายไปนานเลยกับการแกะตัว Bearbrick นะคะ วันนี้ Bearbrick อย่างที่เคยบอกว่ามันจะมีตัวแรกตัวที่เราสั่งอะค่ะ เป็น Snoopy นะคะ Snoopy ที่เป็น Joe Cool อันนี้เป็นตัวแรกเลยที่เข้าวงการของเรา ซึ่งตอนนี้มาแล้ว เราก็สั่งไปแบบว่า สั่งไปสองตัวด้วยนะ เพราะด้วยความที่กลัวว่าสั่งไปแล้วเดี๋ยวจะโดนตัดยอด ก็เลยไปสั่งสองร้าน ปรากฏว่าได้ทั้งคู่ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแกะดูอีกตัวนึงเนี่ย เราขายต่อน้องไปแหละ ก็คือขายขายไปแบบไม่ได้เสียดายหรอก เพราะว่าก็คือเป็นน้องที่รู้จักกัน แล้วก็แบ่งปันความน่ารักเนาะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เลยจะมาแกะตัว Snoopy Joe Cool ที่เราสั่งมาดูนะคะ ตัวกล่องเนี่ยจะเป็นลายเนาะ Snoopy ที่ชอบอะคือชอบตัวนี้น้องใส่แว่น อืม เท่ๆ คูลๆ อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะมี สี่ร้อย กับ หนึ่งร้อย มาคู่กัน ก็จะเหมือนแวนโกะเนาะ อันนี้เดี๋ยวแกะหัวเลยแล้วกันนะคะ ไม่ซีเรียสเพราะเราเก็บเอง แต่แอบมือสั่น <laughs> อันนี้ไม่ต้องลุ้นลายมากเท่าไหร่ เพราะคือมันเป็นลายที่แบบว่ามันไม่ใช่ลายแบบ มันไม่ใช่ลาย artist อะ ที่มันจะแบบ เอ๊ะ ลายจะมาสวยหรือเปล่านะ อะไรอย่างงี้ เออ แกะแบบคนที่ถนอมกล่องก็จะเอาไม้บรรทัดนะคะ เข้ามาช่วยแกะ อืม ก็เปิดมา ตื่นเต้นจังเลย เจ้าหมีตัวแรกที่สั่งมา อ่า นี่หัวโผล่มาแล้ว สิ่งที่ลุ้นก็คือว่างานที่เราได้มาที่เราแกะจากในกล่องเนี่ย มันจะสมบูรณ์หรือเปล่า แอบเห็นหูมันดำๆ เดี๋ยวขอเอาออกมาก่อนนะคะ เอาออกลำบากนิดนึง เฟิบเฟิบเฟิบ แล้วก็วันนี้แกะในห้อง ไม่มีที่ก็มาแกะในห้อง อ่า อันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจของเขานะคะ ตามปกติก็จะมาคู่กัน สี่ร้อย กับ หนึ่งร้อย ก็เป็นด้านหลัง แกะดูนะคะเลย เอ้ยอืม เดี๋ยวนะ เฉียวร่วง ต้องแบบ อุ้ยยา เฟิบ ตัวแรกเดี๋ยวขอดูตัวเล็กก่อนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นน้องใส่แว่นแหละ อืม แล้วก็เป็นเสื้อใส่เสื้อสีแดงเป็นโจคู ด้านหลังอ่ะก็จะมีหางสนุปปี้ น่ารักค่ะ น่ารัก น่ารัก ถัดมาตัวใหญ่ สี่ร้อย ตำหนิมีไหมนะ อืม <laughs> อ่ะพอมีบ้างกรุบกริบกรุบกริบแต่ว่า อีฮีน่ารักน่ารัก น้องเซเว่น ก็เป็นโจคูนะคะ แล้วก็เป็นเท้าที่เท้าก็เหมือนเดิมก็เป็น Medicom Toy แต่ว่าจะมองไม่เห็นเนาะ แล้วก็นี่จ้าด้านหลังก็จะเป็นหางเจ้าสนุปปี้นะคะ สองศูนย์สองหนึ่ง พี เอ็น ที เอส ก็เป็น Peanut Snoopy แหละ อืม ค่อนข้างโอเค แต่ว่า นี่จะมีตรงเนี้ยค่ะ ที่เป็นรอยต่อที่มันอาจจะแบบเขาเรียกอะไร ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะคะ อืม อันนี้คือล็อตไทยเนาะ ถ้าเป็นล็อต ล็อต เจ พี ล็อต Japan นะคะ เขาได้กันมานานแล้ว ได้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าราคาก็อาจจะสูงกว่าถ้าที่เราจะสั่งล็อต ล็อตไทยเนาะ เราไม่รีบไง เราก็เลยเนี่ยแหละ รอได้ แต่จะแบบ เอาจริงถ้าแบบสมมติเราไปขายนะ เราแบบ แล้วถ้าแบบว่าเราไม่ได้บอกบอกบอกเขาว่าแบบ เนี่ยมันคือใหม่แกะกล่อง คือตรงเนี้ย คืออันนี้ก็อาจจะเห็นไม่ชัดว่าแบบ คือรอยต่ออะค่ะ มัน มันดูเก่าอะ อืม มันเหมือนแบบ แกะออกมาแล้วตั้งโชว์ป่ะนะ อ่า แต่ว่า โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเค คู่กัน น่ารัก เท่มากเลยอะทุกคน นี่ ทาดา ทาดา ก็จะเป็น ตัว Snoopy Joe Cool นะคะ ที่ สั่งไว้เป็นตัวแรกของเราเลย แต่ว่าก็มาเป็นตัวที่ น่าจะเป็นตัวที่สามแล้ว ที่แกะไปสองตัวแรกจะเป็น บิโลที่เป็น Andy Warhol แล้วก็ตัวที่เป็นแวนโก๊ะ แล้วก็เดี๋ยวมีอาร์ติสสั่งมาเข้า สั่งเข้ามาอีกตัวนึง แต่ว่า อ่า ยังไม่ได้ จริงๆเขาบอกว่ามันน่าจะได้ quarter แรกของปีเนี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่าเดือนไหนเนาะ quarter แรก เออ โอเค สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนละกัน เล็กๆสั้นๆสำหรับเจ้า Bearbrick Snoopy Joe Cool นะคะ เดี๋ยวมีอะไรมาแกะกันอีกก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้รับชมกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย